เธอกับฉันแค่เหมือนหายใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล ไม่บัลลังก์สั้นเกินไกลเกินเพื่อนกัน สุดท้าย ก็กลายเป็นยังเป็นอย่างนั้นเสมอกับเธอฉันคิดไปไกลแล้วฉันก็รู้เธอมีเธอกับฉัน แม้ว่าเรานอนกอดกัน เธอก็ไม่มีคำว่ารักบอกให้รักเธอเท่าไร ใจมันลังแต่ฉันไม่โทษใครใคร เป็นฉันที่คิดไปไกล คิดถึงแค่เธอเจอหน้ากัน ไม่ได้เป็นอะไรต่อกันคือข้อตกลงของเธอกับฉันเปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าจะเป็นของใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอ
ก็ขอบคุณมากนะครับผม
Happy ไหมขอเสียงหน่อยถ้า happy ขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้โห วันนี้เนืองแน่น เนืองแน่นจริง ๆนะคะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้พูดถึงซีรีส์อย่าเล่นกับอานนท์สักนิดนึงหลังจากที่ตอนนี้กี่ อี พี ละ
เอาตอนนี้สิบ อี พี แล้วครับ
ใช่ รู้สึกยังไงบ้างที่กระแส feedback มายอดวิวสูงมากๆเลยทีเดียว
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ชื่นชอบและให้ feedback นะครับ เพราะว่าเอ่อก็ด้วยระยะถ่ายทำตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มาก็เกือบจะ สาม ปีแล้วเนาะใช่เราก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานนี้ใช่ครับ
อืม ใช่
ก็รู้สึกใจหายนิดนึงเพราะว่ามันก็อยู่กับเรามานานมากๆก็ เอ่อขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ให้การ support เป็นอย่างดีขอบคุณมากๆครับ
ค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือค่ะ อาเน็ตล่ะเน็ตมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆสำหรับผลการตอบรับที่ดีมากเลยสำหรับซีรีส์อย่าเล่นกับอานนท์
ก็อย่างแรกเลยนะครับผมต้องขอบคุณทั้งพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยนะครับผมคือแม้กระทั่งเหมือนกับรู้จักเน็ตเจมอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งรู้จักเน็ตเจมนะครับผมแล้วก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวออฟฟิศของพวกเรา
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอย่าเล่นกับนนท์คือถ่ายเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าเรายังมีภาคต่อคือพี่เจตคนกลางครับผมใช่
อืมค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คือของเราเลื่อนเป็น สิบ อี พี แล้วนะครับผมก็จาก แปด อี พี ครับผม
นี่ นี่ไงเดี๋ยวได้ดูกันแบบเต็มๆเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ติดตามได้นะคะ เพราะว่าหลังจากอย่าเล่นกับอานนท์เนี่ย ต่อด้วยพี่เจตคนกลาง ก็ยังได้เห็นกันในเจมส์แน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันสักนิดนึง คุยกันต่อ เพราะว่าอันนี้มีคนฝากให้ด้าถาม ฝากให้พี่ถามมา
ครับผม
พูดถึงในซีรีส์อย่าเล่นกับอานนท์ฉากฉาก love scene <laughs> มีคนอยากรู้ว่าก่อนเข้าฉากนี้เนี่ย เน็ตเจมส์เขินไหม เตรียมตัวยังไงมาก่อน พอรู้ว่าจะต้องแบบเออวันนี้ต้องถ่ายฉาก love scene
ก็จะมีการแบบว่ามีการเวิร์กช็อปก่อนแล้วก็มีการแบบตี background ของตัวละครนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วคือทุกๆฉากอยู่ในเรื่องเนี้ยก่อนที่มันจะเกิดซีนนี้ได้มันก็จะเกิดจากการแบบว่าตัวละครคิดอะไรอยู่
อืม อืม
แล้วก็ด้วยบรรยากาศแล้วก็ด้วยเหตุการณ์นั้นๆทำให้เกิดซีนนี้มันก็มีการทำการบ้านค่อนข้างหนักเหมือนกันครับจริงๆก็
ค่ะ
ถือว่าเรื่องนี้ก็ทำหนักเกือบจะทุกซีนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเขินๆกันบ้างครับผมใช่แต่แบบพอเวิร์กช็อปหนักๆแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราให้ตัวละครของคิงกับเอื้อมาถ่ายทอดผ่านร่างอ่าผ่านร่างกายเราเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเออเราไม่ได้เขินอะไรขนาดนั้น
อืม อืม ค่ะ อย่างอย่าง love scene มันต้องมองตากันอะเวลาเขินไหมเวลามองตากันแล้วเขินไหม
ก็เออถ้าเบื่อเวลาซี
ข้างบนบอกเขินเขินยังได้ยินอยู่ตะโกนมาว่าเขิน เขินไหมเวลาแบบว่าต้องมองตากันอะไรอย่างเงี้ยเขินไหม
ถ้าตอนแรกๆเขินแต่ตอนนี้มันก็แบบมันก็มีแบบเป็นบางช่วงบ้างแต่ไม่ได้เขินแรกๆอะไรอย่างนี้แบบ
เออ
มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่าคือก่อน
มีบ้างแล้วแก้เขินยังไงสมมติว่าถ้ามองตาแบบแบบฉากแรกๆอะที่เราต้องถ่าย love scene แล้วเวลาแก้เขินเราจะมาทำยังไงกันอะ
ฉากแรกๆหลับตาตลอด
แก้เขินคือ ไม่เวลาเวลาเวลาเล่น love scene อย่างเงี้ยครับผมเวลาน้องเขาเขินนะเขาจะตีผม
อ๋อเหรอ
ใช่
หรอตีแบบเขินเขินตีตี
ตีแล้วก็แบบมองอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขาชอบเหมือนกับชอบพูดดักว่าแบบเฮ้ยมองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออแล้วนี้แล้วเน็ตบอกว่าอะไรเวลาน้องเขินอะ
มองเฉย
ก็บอกว่า ไม่เวลาผมมองหน้าเขาน้องก็จะบอกว่ามองอะไรใช่ไหมครับผมก็บอกว่ามองไม่ได้เหรอเพื่อนร่วมงานไง
เออ นะ <laughs> มองไม่ได้เหรอเพื่อนร่วมงานเออ
เป็นว่ามารีเดทอยู่ในเรื่อง
วลีเด็ดวลีเด็ด
ในซีรีส์ครับผมก็ต้องไปติดตามครับ
ค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องของการดูแลตัวเองของเน็ตเจมส์สักนิดหนึ่งละกันปกติแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งสองคนฟิตกันตลอดอยู่แล้วอย่างอย่างถามเจมส์ก่อนละกันมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อก็ของเจมส์ก็จะมีการที่แบบว่าคืออ่าอันดับแรกเลยก็คือการที่ทำงานในวงการใช่ไหมครับเพราะสิ่งที่คนจะเห็นเราก่อนก็คือเป็นรูปร่างเป็นภายนอกเป็นหน้าตาก่อนก็จะมีการที่แบบว่าเออแบบดูแลผิวพรรณแบบกินข้าวให้แบบคือจะจะพูดยังไงเนี่ยกินพวกสารอาหารแบบกินน้ำไม่เยอะแล้วก็
อืม อืม
หมั่นทาครีมทากันแดดหรือว่าอะไรแบบนี้ครับใช่
ค่ะ
feel ทำนองนั้น
แล้วเน็ตล่ะดูแลตัวเองไงบ้าง
เอ่อเน็ตก็นอนให้เพียงพอครับผมเพราะว่าจริงๆเรื่องนอนนี่สำคัญกับพวกเรามากครับผมแล้วก็เอ่อดื่มน้ำอย่างที่น้องบอกครับผมแล้วก็จริงๆคือเป็นคนที่เอ่อ
อืม ค่ะ
ดื่มน้ำทาครีมแล้วกินข้าวอย่างที่น้องบอกเลยครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องเส้นผมด้วย
อืม อืม
เพราะว่าผมอ่ะคือด้วยความที่พวกเราออกกองหรือออกทำงานบ่อย เราต้องเจอกับเอ่อสภาพเหมือนกับการเป่าผม การไดร์ผม
อืม
ใช่ครับ
การใส่เครื่องเอ่อผลิตภัณฑ์ลงไปในหัวครับผม
ใช่ เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าทั้งสองคนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็คือเวลาทำงานเนาะเราก็ต้องเซ็ตผมกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
มีเคล็ดลับในการดูแลเส้นผมกันยังไงบ้าง
ก็ถ้าของเจมส์ก็จะเป็นการที่แบบว่าเราไม่ใช้ไดร์เป่าผมที่ร้อนจนเกินไปครับเพราะว่าด้วยความที่อ่าด้วยการที่เราเราเจอทั้งความร้อนใช่ไหมเจอทั้งแบบตัวหนีบผมเจอทั้งสเปรย์ผมอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะกลับมาก็จะใช้แบบทรีทเมนต์หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ไดร์เป่าผมจริงๆอ่ะเจมส์ใช้ของเรียวมีเอ้ยใช้ของดีมีเหมือนกันเพราะว่า
อืม ใช่ ค่ะ อืม
คือเจมส์กับพี่เนทนะครับเป็นคนที่ผมหนา
อืม
มาก
ค่ะเนี่ยอย่างอย่างอย่างเน็ตก็ผมหนาเนาะเจมส์ก็ผมหนา
ๆใช่ครับผม ใช่
ค่ะ ได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
จริงๆอ่ะคืออย่างที่น้องบอกเลยคือคือข้อดีของ Dreame นี่คือเหมือนกับมันควบคุมอุณหภูมิได้ครับผมอย่างเช่นมีโหมด
ใช่
ห้าสิบเจ็ด องศาอย่างเงี้ยแล้วเน็ตเป็นคนที่ชอบชอบชอบเหมือนกับชอบเป่าเป่าผมเวลาสระผมเสร็จปุ๊บคือเป็นคนตอนแรกเป็นคนไม่ค่อยชอบเป่าครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เหมือนกับพอได้มาลองใช้
คือไม่ค่อย
เธอหัวเปียกจากบ้านเลยเหรอเธอไม่ชอบเป่าผมอ่ะ
ไม่ คือเจกับพี่เนทจะเป็น
จริง
เราปล่อยให้แห้งธรรมชาติ
คนที่ใช่
ใช่ครับผมเพราะว่าคือด้วยความที่คือเคยใช้แบบร้อนๆมาครับผมแล้วคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความร้อนเท่าไหร่ใช่ก็เลยพอมาเจอ
ค่ะ
Dreame ก็คือรู้สึกว่ามันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยแหละน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ที่สำคัญพกพาไปไหนก็ได้
ใช่
ใช่
ใช่ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเนี่ยไดร์เป่าผมนะคะที่เห็นกันอยู่นะคะ Dreamy Hair Glory เล็กมาก
เล็กมาก
ใส่กระเป๋าได้สบายเลยทีเดียวนะคะ อยากจะไปฟิตเนสไปอะไรพกไปไหมบางทีแบบไปออกกำลังกาย
จริงๆก็จะเริ่มพกตั้งแต่ตอนที่เราไปออกต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ครับไปต่างจังหวัด
อื
เดี๋ยวก็จะมีไป
ม
ใช่เพราะว่าคือด้วยความที่เป็นคนผมหนาแล้วเจจะขี้เกียจเป่าผมมากแต่พอแบบมาเจอดีมี่อย่างเงี้ยเอาจริงๆคนที่ผมหนาน่าจะประมาณแบบหนึ่งนาทีครึ่งเกือบสองอะแห้งเลย
ค่ะ อืม อืม ถ้าผมสั้นแบบเนี้ยเนาะแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลยสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผมแป๊บเดียวใช่ครับ
เอาล่ะนี่คือ